เดวีโจนส์คือใครคนที่ร็อกดีซีเบคนั้นยอมเป็นสาวกจริงๆแล้วตัวละครตัวนี้เคยมีการเกริ่นเอาไว้แล้วนะในวันพีชตั้งแต่ช่วงก่อน time skip คลิปนี้เราไปหาคำตอบกันสวัสดีครับกลับมาพบกับช่อง OverReview และสวัสดีแฟนคลับวันพีชทั้งหลายเลยนะครับก็แน่นอนแหละครับว่าล่าสุดนะครับวันพีชนั้นก็ได้มีนะครับข้อมูลของ spoil มังงะวันพีชในตอนที่ 1155 มาแบบเดือดๆเลยนะครับโดยได้มีการระบุนะครับว่าร็อกดีซีเบคนั้นผู้ที่โคตรเพลงดาบสุดแกร่งเลยเคยบุกไปนะครับและจับราชาถึง 5 คนที่เหตุการณ์ริเวอรี่และพี่แกนั้นนะครับเคยไปเผชิญหน้ากับอิมด้วยและสามารถหนีออกมาได้ด้วยนะครับคือไม่ธรรมดาของจริงแต่ทางด้านของร็อกดีซีเบคนั้นคนที่โหดเก่งขนาดนั้นเขากลับยอมนะครับที่จะเป็นสาวกนะครับของเดวิโจนนะครับนี่แหละเป็นประเด็นที่น่าสนใจเลยว่าเดวิโจนคือใครจริงๆแล้วตัวละครตัวนี้เนี่ยเคยมีการเกริ่นเอาไว้ในผมจั่วไว้ต้นคลิปนะครับไปดูกันดีกว่าว่าเขานั้นมีที่มาที่ไปอย่างไรก่อนอื่นเลยสำหรับเดวิโจนนั้นเคยถูกกล่าวขึ้นครั้งแรกนะครับในมังงะวันพีชในตอนที่316นะครับหรือในเล่มที่33โดยเป็นโจรสลัดในตำนานนะครับที่คนทั่วไปนั้นก็จะไม่รู้จักนะครับอาจต้องศึกษาข้อมูลในอดีตพอสมควรเลยนะครับเพราะว่าข้อมูลตรงนี้นั้นน่ะถูกเปิดเผยครั้งแรกนะครับจากปากของนิโคโรบินนะครับว่าเขานั้นเป็นโจรสลัดที่เคยถูกปีศาจนั้นสาปแช่งและเชื่อว่าตอนนี้นั้นก็ยังคงใช้ชีวิตอยู่ใต้ก้นทะเลลึกและว่ากันว่านะครับตามตำนานเนี่ยทางด้านของเดวิโจนนั้นเนี่ยที่ถูกสาปลงไปใต้ทะเลลึกนั้นเนี่ยไม่ว่าจะเป็นร่างกายของเขาเรือของเขาและก็ทรัพย์สมบัติของเขาทั้งหมดเนี่ยก็ถูกจมลงนะครับใต้ทะเลนะครับพร้อมกับล็อกเกอร์หีบสมบัติของเขาด้วยเช่นกันจึงนับได้ว่านี่ก็คือครั้งแรกนะครับที่มีการเปิดเผยเรื่องราวของเดวิโจนและถ้าหากเรามาย้อนดูในปัจจุบันนี้เรียกได้ว่านะครับไอ้ข้อความตรงนี้เนี่ยย้อนไปสมัยก่อนแล้วไม่เข้าใจหรอกนะครับว่าถูกปีศาจสาปแช่งนั้นคืออะไรอะไรคือเดวิโจนแต่พอมาตรงนี้ปั๊บก็เข้าใจในทันทีว่านะครับปีศาจสาปแช่งนั้นน่าจะหมายถึงอิมหรือเปล่าเพราะในตอนนี้ตัวละครอย่างอิมนั้นถูกตีประเมินว่านะครับเป็นปีศาจของวันพีชและนะครับยังบอกอีกแล้วว่านะครับทางด้านของปีศาจนั้นได้สาปแช่งนะครับทำให้เขานั้นใช้ชีวิตอยู่ใต้ก้นทะเลลึกนะครับเท่ากับว่าก็ไม่ตายนี่แต่มีบางสิ่งบางอย่างที่พันธนาการเขาไว้มันก็เหมือนกับสิ่งที่อิมมีนั่นแหละครับที่อิมนั้นสามารถมอบชีวิตให้กับคนอื่นได้และสามารถยึดชีวิตให้กับคนอื่นได้ด้วยเช่นกันเท่ากับว่าตัวละครเดวิโจนนั้นนะครับน่าจะมีความสัมพันธ์นะครับหมายความว่าก็อาจจะเคยเป็นศัตรูต่ออิมเคยห้าวกับอิมก็ได้และถูกอิมสาปแช่งไปนะครับตามคำทำนายที่มีการพูดมาเลยทำให้นะครับเหตุการณ์การที่ร็อกนั้นบุกมาและบอกเลยครับว่าเขานั้นจะกลับมาก็อาจจะเป็นสิ่งหนึ่งนะครับที่เปรียบเสมือนและกันว่าเขานั้นต้องการเหมือนเดวิโจนนะครับเท่ากับว่าเขานั้นอาจจะถูกสาปแช่งหรืออะไรก็แล้วแต่ถูกคำสาปทำให้เขานั้นนะครับหายสาบสูญไปในเหตุการณ์ก็อดวัลเล่ก็เป็นไปได้และเขาน่าจะกลับมาในรูปแบบไหนอันนี้เราไม่รู้นะครับจะมีความเชื่อมโยงกับหนวดดำหรือเปล่าอันนี้ก็ไม่แน่ใจเช่นกันต้องไปรอดูอีกทีแต่ก็นับได้ว่านะครับตัวละครอย่างเดวิโจนนั้นน่าจะเป็นตัวละครที่สำคัญอย่างน้อยๆนะครับก็คือเป็นไอดอลเลยล่ะนะครับของร็อกดีซีเบคตัวละครนะครับระดับตำนานของวันพีชและจริงๆแล้วนะครับความเป็นตำนานของเดวิโจนนั้นก็เป็นที่มาที่ไปนะครับของเกมการต่อสู้กันนะครับอย่างเดวี่แบ็คไฟด้วยนะครับโดยหลักๆแล้วเนี่ยเมื่อกัปตันของทั้งสองฝ่ายเนี่ยตกปากรับคำกัน ว่าจะแข่งการแข่งขันนี้ปั๊บนะครับการแข่งขันนั้นจะต้องเริ่มต้นขึ้น โดยต้นกำเนิดของการแข่งขันเดวี่แบ็กไฟนั้นนะครับก็มาจากเดวี่โจนนั่นแหละ โดยต้นกำเนิดนั้นมาจากเกาะโจรสลัดแห่งหนึ่งนะครับ โดยเป็นเกมการต่อสู้กันของทั้งสองฝั่งเพื่อไว้ชิงเรือนะครับของศัตรูเพื่อต้องการเรือที่ดีกว่าก็ feel แบบอัปเกรดเรือของตนเองนะครับและยังสามารถชิงตัวลูกเรือนะครับของอีกฝั่งหนึ่งได้ด้วยเช่นกัน ก็คือเป็นเกมนะครับ feel แบบว่าโจรสลัดชิงโจรสลัดนั่นแหละ ซึ่งเป็นเกมการแข่งขันนะครับที่โจรสลัดนั้นมักจะรู้ดีนะครับว่ามันก็คือเป็นการแย่งชิงคนกัน โดยมีการตัดสินนะครับด้วยเกมนะครับอย่าง three coin game นะครับก็คือสู้กัน 3 นัด โดยทุกครั้งที่จบ 1 เกมปั๊บผู้ชนะเนี่ยก็จะสามารถชิงลูกเรือของอีกฝ่ายที่ตนเองชอบได้ในทันที เพื่อมาเป็นพรรคพวกของตนเองนะครับลูกเรือที่ถูกชิงมานั้น ก็ต้องยอมนะครับเป็นลูกน้องของคนคนนั้นอย่างซื่อสัตย์นะครับและต้องนับถือนะครับกัปตันของตนเองด้วยนะครับให้เป็นกัปตันคนใหม่ในทันทีนะครับและก็ต้องทำการสาบานนะครับต่อเดวิดโจนนะครับโจรสลัดที่หลงลงไปนะครับในทะเลลึกและมันก็จะมีกรณีที่ว่านะครับถ้าไม่มีลูกเรือคนไหนที่ถูกใจเลยของอีกฝั่งที่ชนะ ก็สามารถนะครับเลือกชิงธงของเรือนะครับที่เป็นชีวิตของเรืออีกฝ่ายหนึ่งได้ด้วยเช่นกัน มันก็คือเป็นเกมนะครับที่เดิมพันทั้งเพื่อนเดิมพันทั้งเกียรติศักดิ์ศรีถ้าผู้ชนะได้นั้นนะครับก็จะทำให้กลุ่มของตนเองนั้นแข็งแกร่งขึ้น ส่วนฝ่ายที่พ่ายแพ้นั้น ต้องพบกับความสูญเสียนะที่สำคัญนะครับก็คือเสียเกียรติด้วยนะครับถือได้ว่าเป็นเกมหนึ่งเกมเลยนะครับที่สามารถสร้างความยิ่งใหญ่ให้ฝ่ายหนึ่งและอีกฝ่ายหนึ่งนั้นนะครับก็จะดูเป็นฝ่ายนะครับที่ต้อยต่ำลงไปในทันที จึงทำให้เกมนี้นะครับมันก็เหมือนเป็นการบังคับไกลๆนั่นแหละว่าถ้าเองนั้นไม่ยอมรับปากนะครับจะเล่นเกมนี้ด้วยเท่ากับว่านะครับก็เสื่อมเสียชื่อเสียงหรือนะครับรับปากไปแล้วและชิ่งแบบว่าไม่อยากจะเล่นด้วยนะครับก็ยิ่งเสียเกียรติไปใหญ่เลย นับได้ว่าเป็นเกมนะครับที่ชั่วร้ายพอสมควรเลยนะครับคือสามารถชิงตัวลูกเรือของอีกฝั่งหนึ่งได้ ยังไงก็แล้วแต่นั้นนะครับในฐานะคนที่เป็นโจรสลัดยิ่งเป็นผู้ชายแล้วก็นะครับพวกเขานั้นเนี่ยยอมนะครับจะสู้สุดชีวิตดีกว่านะครับต้องมาอับอายนะครับที่จะรู้ว่าตนเองนั้นต้องเป็นฝ่ายที่หลบหนี จึงนับได้ว่าเกมเดวิโจนนั้นนะครับเป็นเกมที่ชั่วร้ายพอสมควร อันนี้ก็คือคร่าวๆละกันเกี่ยวกับเกม แต่นะครับอย่างที่ผมพูดไปแหละครับว่าไอ้เรื่องเกมนี้เนี่ยคนไม่ค่อยสนใจสักเท่าไหร่หรอกแต่มันก็มีความเชื่อมโยงกัน แต่สิ่งที่สนใจเลยก็คือทำไมร็อกนั้นนะครับถึงเลือกสดุดีนะครับเดวิโจนขนาดนี้นะครับเดวิโจนนั้นเป็นใครแน่นอนนะครับว่าเดวิโจนนั้นเป็นโจรสลัดนะครับถามว่าเป็นโจรสลัดคนแรกของเรื่องหรือเปล่า ก็คงไม่ใช่นะครับเพราะว่าในวันพีชนั้นมีการระบุชัดเจนว่าจอยบอยนั้นก็คือเป็นโจรสลัดคนแรกของเรื่องวันพีชแต่มันน่าสนใจตรงที่ว่าหรือว่าจอยบอยมันก็คือนามแฝงใช่ไหมและไอตัวจริงนั้นมันก็คือเดวิโจนหรือเปล่าอันนี้เราไม่รู้นะแต่ส่วนตัวผมมองว่าก็คงไม่ใช่หรอก และมันน่าสนใจตรงที่ว่านะครับหากเดวิโจนนั้นถูกอิมสาบจริงๆให้จมอยู่ใต้ท้องทะเล ตัวละครตัวนี้มันมีความสำคัญมากน้อยมากแค่ไหนนะครับเพราะว่าขณะที่ร็อกนั้นพี่แกยอมใส่เดี่ยวบุกไปนะเพื่อไปเจอกับอิมและก็ประกาศกร้าวแหละครับว่าข้าเนี่ยก็คือมีไอเดวิโจนนั้นเป็นไอดอล และนะครับเดี๋ยวจะกลับมาแน่นอนแปลว่าตัวละครเดวิดโจนนั้นมันคงมีความสำคัญบางส่วนเลยอาจจะเป็นคนที่เคยท้าทายอิมอาจจะเป็นคนที่เคยมีพลังบางอย่างที่อิมนั้นหวาดกลัวก็เป็นไปได้และการที่ร็อกนั้นบุกไปนะครับและพี่แกประกาศกร้าวแบบนั้นมันน่าสนใจตรงที่ว่านะครับหรือมันมีบางสิ่งบางอย่างหรือเปล่านะครับที่เดวิดโจนนั้นเก็บไว้เป็นทรัพย์สมบัติหรือนะครับ mindset ความคิดบางสิ่งบางอย่างของเดวิดโจนที่สามารถจัดการนะครับในตัวของอิมได้เพราะไม่อย่างนั้นนะครับร็อกก็คงไม่ประกาศกร้าวขนาดนั้นหรอกนับได้ว่าเป็นการเปิดนะครับสิ่งหนึ่งที่น่าสนใจเลยเกี่ยวกับตัวละครเดวิดโจนนะครับเพราะตอนเนี้ยเราก็รู้แหละว่าเดวิดโจนมันก็คือตำนานใช่ไหมแต่จะอยู่ในระดับไหนเท่านั้นเองนะครับซึ่งก็ต้องรอในการเปิดเผยและทุกคนที่เห็นบ้างครับคิดว่าเดวิดโจนนั้นจะเป็นตัวละครที่สำคัญระดับต้นๆของเรื่องวันพีชเลยหรือเปล่าในอนาคตคือปัจจุบันเนี่ยมีร็อกมานะครับก็เป็นตำนานแล้วนะและเราก็เพิ่งรู้นะครับประวัติพี่แกได้นิดเดียวเท่านั้นเอาเปิดตำนานคนใหม่มาอีกนะครับอย่างเดวิดโจนหรือนะครับอย่างอิมอย่างเงี้ยเปิดมาตั้งนานนะครับประวัติต่างๆนั้นเนี่ยแทบไม่ได้เห็นเลยนะครับแค่ใบหน้ายังไม่รู้เลยด้วยซ้ำเท่ากับว่านะครับการมีเดวิดโจนมาอีกเนี่ยน่าจะสร้างความปวดหัวให้แฟนคลับวันพีชพอสมควรแต่เชื่อว่าหลายคนนั้นก็เฝ้ารอนะครับการเปิดเผยเกี่ยวกับตัวละครตัวนี้เพราะน่าจะเป็นตัวละครที่มีบทบาทสำคัญแน่นอนของวันพีชในอนาคตอาจจะเป็นกุญแจสำคัญก็ได้ในการล่าสมบัติล้ำค่าอย่างวันพีชนะครับเพราะดูแล้วเนี่ยก็เป็นโจรสลัดในตำนานเป็นโจรสลัดไอดอลพอสมควรอาจจะมีบางสิ่งบางอย่างนะครับที่เป็นสิ่งที่ทำให้โจรสลัดไม่ว่าจะเป็นโรเจอร์หรือใครก็แล้วแต่ต้องการสืบสานในตัวของเขาอีกนะครับอาจจะเป็นปณิธานหรืออะไรก็ได้อันนี้ก็ต้องรออีกทีและทุกคนเห็นบ้างครับเกี่ยวกับตอนนี้นะครับที่มีการเปิดเผยเกี่ยวกับเดวิดโจนและว่าตัวละครตัวนี้จะมีความสำคัญหรือเปล่าก็สามารถคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นกดไลค์มาเลยก็ได้นะครับกดไลค์เยอะๆคอมเมนต์เยอะๆไม่ต้องกด sub ก็ได้ถ้าไม่อยากกดเอาแค่ว่ามาไลค์มาคอมเมนต์เยอะๆก็ได้นะครับเพราะว่าผมชอบอยู่แล้วในการอ่านคอมเมนต์น่าจะเป็นสิ่งที่ถูกตอบโจทย์มากกว่านะครับส่วนถ้าอยาก sub ไม่ sub ยังไงแล้วแต่เลยตามใจและเหมือนเดิมนะครับหากคุณนั้นอยากรับชมอะไรเกี่ยวกับวันพีชหรืออะไรต่างๆสามารถกดติดตามผมแล้วก็รับชมได้ทุกช่องทางไม่ว่าจะเป็นนะครับแอปฟ้านะครับหรือ TikTok มีหมดเลยนะครับรับชมได้นะครับมีคลิปหลายรูปแบบแล้วเดี๋ยวนี้นะครับคลิปสั้นคลิปยาวให้ทุกคนได้เลือกรับชมฝากไว้ด้วยแล้วกันเนาะสำหรับวันนี้คงต้องขอตัวไปจริงๆแล้วขอขอบพระคุณครับ